VGI Plus Podcast Discovering Marketing Solution with วี จี ไอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง VGI Plus Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปส่องกลยุทธ์การตลาดและโฆษณาที่น่าสนใจจากทั่วโลก อี พี เนี้ยจัด Insight เอาใจแบรนด์ Luxury เลยครับ เราขอสรุป Insight ที่สำคัญเกี่ยวกับพฤติกรรมการซื้อของนักช็อปสินค้าแบรนด์หรูในประเทศไทย และเทรนด์การตลาดที่คุณต้องรู้ เพื่อวางแผนกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพ โดยเราจะสรุปเป็น สาม ประเด็นหลักนะครับ ไปฟังกันเลย สาม คาแรคเตอร์นักช็อปแบรนด์หรูที่คุณควรรู้จัก ได้แก่ The Aspirers กลุ่มคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็คือนักศึกษาและวัยเริ่มต้นทำงานครับ ซึ่งมีจำนวนสูงสุด โดยคนกลุ่มนี้มีขั้นตอนการตัดสินใจเลือกซื้อที่ค่อนข้างเยอะ และไม่ได้คาดหวังบริการสุดพิเศษ เพียงแค่มองหาสินค้าที่ตนเองสนใจและต้องการเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตาม กลุ่มนักช็อปที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างมาก ก็คือนักช็อปรุ่นใหม่ที่จะเติบโตสู่การเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของแบรนด์หรูในอนาคต ด้วยหัวใจสำคัญที่จะกระตุ้นการจับจ่ายของนักช็อปรุ่นใหม่ ก็คือความแปลกใหม่ ความสนุก และก็ดีลดีๆจากแบรนด์ครับ The Luxurist ก็คือกลุ่มผู้บริโภคอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศครับ โดยคนกลุ่มนี้จะมีพฤติกรรมการซื้อสินค้าที่ง่ายกว่ากลุ่ม Aspirers และมีความคาดหวังในด้านการบริการระดับปานกลาง ช็อปได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ควบคู่กันไปครับ The Swift หรือ Super วี วี ไอ พี หรือย่อมาจาก Super Very Very Important Person นะครับ คือกลุ่มคนอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี ส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนเป็นผู้ประกอบการ คนกลุ่มนี้นิยมซื้อสินค้าแบรนด์หรูบ่อยๆ และคาดหวังการบริการที่เยี่ยมที่สุด อีกทั้งเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญทางด้านการดูแลและก็ทนุถนอมสินค้า พวกเขามีความระมัดระวังในการใช้งานมาก คนกลุ่มนี้ไม่มีปัญหาเรื่องราคา แต่คุณภาพกับความพรีเมียมต้องมาก่อนเสมอครับ ปัจจัยหลักในการใช้จ่ายสินค้าแบรนด์หรูของนักช็อปไทยบนโลกออนไลน์ ราคาคือหนึ่งในปัจจัยหลักที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อผ่านออนไลน์ของนักช็อปแบรนด์หรูในประเทศไทยครับ จากผลสำรวจเราพบว่าผู้บริโภคยินยอมใช้จ่ายโดยเฉลี่ย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ในการซื้อสินค้าแบรนด์หรู และเรายังพบอีกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคออนไลน์เต็มใจซื้อหากราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มใจซื้อหากราคาอยู่ระหว่าง สี่หมื่นหนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และ สี่เปอร์เซ็นต์ เต็มใจซื้อหากราคามากกว่า หนึ่งแสน บาท โดย ห้า อันดับสินค้าแบรนด์หรูที่พวกเขาชื่นชอบนะครับ ก็คือกระเป๋าถือ นาฬิกา กระเป๋าสตางค์ รองเท้า และเสื้อผ้าครับ เทรนด์น่าสนใจของนักช็อปแบรนด์หรูในประเทศไทยที่เราไม่ควรมองข้าม หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในการซื้อสินค้าแบรนด์หรูจากต่างประเทศมาเป็นการซื้อในประเทศมากขึ้นครับ สอง การเติบโตของ digital commerce โดย Wunderman Thompson ได้เปิดเผยถึงผลสำรวจของนักช็อปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ระบุว่าผู้บริโภคชาวไทยใช้จ่ายบนโลกออนไลน์สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยผู้บริโภคทั่วโลกใช้จ่ายอยู่แค่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แถม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคไทยยังมีความมั่นใจว่าจะใช้ช่องทางการซื้อขายจาก digital commerce มากขึ้นในอนาคต ขณะที่ตัวเลขของทั่วโลกอยู่แค่เพียง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ สาม เทรนด์การซื้อสินค้าเพื่อให้รางวัลตนเอง โดยเฉพาะกับสินค้าแบรนด์หรู ที่ถือเป็นของรางวัลหรือของขวัญล้ำค่าให้กับตนเอง ซึ่งเทรนด์นี้มีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ นอกจากนี้ยังมีเทรนด์ที่น่าสนใจที่เราไม่ควรพลาด เช่นการเติบโตของตลาดสินค้าแบรนด์หรูมือสอง ที่พบว่าเติบโตถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และเทรนด์ความยั่งยืนที่ผู้บริโภคน่ะให้ความสำคัญในด้านการรับผิดชอบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อม เทรนด์นี้มีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นแบรนด์ควรเอาใส่ใจและแสดงออกถึงความห่วงใยต่อสังคมและก็โลกด้วยนะครับ และนี่คือบทสรุปโดยย่อที่ทำให้คุณเข้าใจพฤติกรรมของนักช็อปแบรนด์หรู และแนวโน้มที่กำลังเกิดขึ้นในตลาดแบรนด์หรูของไทย หวังว่าข้อมูลจากบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ไลน์ ประเทศไทย กับผลงานวิจัยชิ้นล่าสุดในหัวข้อ The Evolution of Thai Luxury Industry รวมไปถึงเพจและเว็บไซต์การตลาดวันละตอนด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากอ่านรายละเอียดแบบเต็ม เราแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description แล้ว ว่างๆก็ไปคลิกอ่านกันได้นะครับ และถ้าหากคุณชอบข้อมูลการตลาดดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกด follow กันเอาไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราใน อี พี นี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ วี จี ไอ ผู้นำการตลาด Offline to Online Solutions บนแพลตฟอร์มที่หลากหลาย